ก็คงต้องรับเต็มตัวว่ารักเธอเต็มเป่าต้องยกหัวใจเรา
สวัสดีค่ะชาว FPSThailand ทุกท่าน วันนี้จินนี่มีคีย์บอร์ดจาก GX Gaming มาให้ดูกันค่ะ หน้าตาของเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น Imperator Pro White Edition ค่ะ
ต่อให้ชนะใครมาก็แพ้หัวใจเธอ
จะเป็นหน้าตาแพ็กเกจคร่าวๆของเจ้าตัวนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์ด้านหลังกันเลย นี่เลยค่ะ ฟีเจอร์แรก ค่า polling rate อยู่ที่ 1000 Hz นะคะ หรือค่ารับส่งข้อมูลนั่นเอง แล้วก็สามารถปรับ macro key ได้ถึง 18 macro key ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรองรับการกดได้ประมาณ 3.8 ล้านครั้งค่ะ มาด้านนี้กันต่อนะคะ มีพอร์ตรองรับ USB 2 พอร์ตค่ะ สามารถเสียบเพิ่มได้ แล้วก็สามารถปรับแต่งสีได้ถึง 16 ล้านสีค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ กล่องจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ไปดูหน้าตาพระเอกของเรากันเลย นี่ค่ะ หน้าตาของเจ้า Imperator Pro White Edition ค่ะ
อยู่นิ่งๆครับ
น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ ปุ่มจะเป็นปุ่ม rubber ค่ะ หรือปุ่มยางธรรมดานั่นเอง เรามาไล่ดูกันจากข้างบนเลยค่ะ ข้างบนนะคะก็จะเป็นพวกปุ่ม multimedia key ทั้งหลายนะคะ พวก Play Pause Stop อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นการปรับปุ่ม Profile Macro นั่นเอง อันนี้นะคะจะเป็นปุ่มปรับ Backlight ค่ะ จะปรับได้ 5 ระดับด้วยกันค่ะไล่ลงมาก็ไม่มีอะไรข้างล่างก็จะเป็นโลโก้ของทาง GX Gaming นะคะ ตรงนี้ทางด้านนี้ก็จะเป็นปุ่ม Macro Key ทั้ง 6 ปุ่มค่ะ โอเค เรามาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะมีที่เสียบพอร์ต USB 2 พอร์ตนะคะ ข้างหลังก็จะมีที่ปรับระดับความสูงคีย์บอร์ด นี่ค่ะเรามาดูสาย สายจะเป็นสายผ้าค่อนข้างหนาค่ะ สีเทาสวยงามเรียบๆตามสไตล์ของมัน นี่ค่ะ connector ของมันก็จะเป็น USB นะคะทำจาก Gold Plate ทั้งสองอัน ลืมพูดไปเลยว่าตอนแรกของที่ bundle เขาจะมีเป็น driver ของเจ้าตัว GX นี่ค่ะ Imperator Pro White Edition มาให้ด้วย แล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานค่ะ เดี๋ยวเราไป test ghosting กันเลยค่ะ เรามาดูการ test ghosting คีย์บอร์ดของเจ้า GX Gaming Imperator Pro White Edition กันเลยค่ะ นี่1 2 3 4 นะคะ การกดพยัญชนะอย่างเดียวนี่จะได้ประมาณ 6 นะคะ โอเคค่ะ ลองมากดกับ numpad 7 ประมาณ 7-8 ปุ่มค่ะ อันนี้กดกับ arrow key โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อย่างที่เห็นกันไป นี่เป็นหน้าตา driver ของเจ้า Imperator Pro White Edition นะคะ เรามาดูแท็บแรกกันเลย Assign Button ค่ะ เราสามารถเซตได้ทุกปุ่มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มไหนก็ตาม แล้วเราก็ใส่ปุ่มที่เราต้องการลงไปค่ะ นี่ก็จะเป็น set macro พอเราเซฟเสร็จก็กด save profile นะคะ ถ้าเราจะโหลดก็สามารถกดโหลดโปรไฟล์ได้จากตรงนี้เลยค่ะ อันที่2ค่ะ manage macro ก็จะเป็น set delay ต่างๆ ค่ะ ว่าจะเอาให้มัน delay ขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ แท็บที่ 3 advanced setting จะเป็นการเซตเปิดแอปพลิเคชันนะคะ เราสามารถติ๊กตรงนี้ได้ด้วยค่ะ Win key lock ก็คือมันจะ disable window key ไป แท็บสุดท้ายค่ะ light option อันนี้ก็เป็นความแรงของแสงค่ะ 100% 66 33 หรือปิดไปเลยก็ได้ค่ะ ส่วนในนี้ pulsation ก็จะเป็นการกระพริบของไฟค่ะ จะเอาให้มันเร็วช้าหรือ steady คงที่ก็ได้ค่ะ สีเราก็สามารถเลือกปรับแต่งได้ตามต้องการเลยค่ะ ว่าเราชอบสีอะไรก็ใส่ไป โอเคค่ะ ถ้าเราเซตอะไรทุกอย่างเสร็จเราก็กดโอเคเลยค่ะ ถ้ามันเราเซตอะไรมั่วเกินไปเราสามารถกด reset ได้ตรงนี้ค่ะ เท่านี้แหละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากได้ test Ghosting Keyboard กับรู้วิธีการใช้ driver ของเจ้า Imperator Pro White Edition ไปแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเจนนี่กดให้ฟังเสียงกันอีกทีหนึ่งช่วงแรกลืมกดได้ฟังค่ะ นี่ค่ะ ปุ่มก็จะนิ่มๆนะคะ เสียงเบาๆ เงียบๆ ตามสไตล์ปุ่มยางค่ะ โอเคค่ะ ก็คีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดปุ่ม rubber ที่มีฟังก์ชันและฟีเจอร์การใช้งานค่อนข้างครบถ้วนเลยค่ะ บวกกับการมีแสงแบบ backlight เพิ่มขึ้นมาทำให้มีสีสันมากขึ้นกับคีย์บอร์ดตัวนี้ ซึ่งทาง GX Gaming เนี่ยเขาก็ได้บอกว่าคีย์บอร์ดตัวเนี้ย recommend สำหรับพวก MMO หรือ RTS มากเป็นพิเศษเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากจะจับจองคีย์บอร์ดตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำทั่วไปค่ะ ยังไงวันนี้เจนนี่ขอลาไปก่อนค่ะ
ก็คงต้องรักเต็มตัวว่ารักเธอเต็มเป่าต้องยกหัวใจเราให้เธอไปทั้งใจเจอคนอย่างนี้ลองปล่อยไปสิจะบ้าหรือไง